สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในงาน SMG Family Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่สนามกอล์ฟ สยามคันทรีคลับพัทยานะครับ
ของเราค่ะ
กองทัพน่ารักมากทีเดียวนะครับ
ตัวใหญ่สุดตรงนู้นคือน้องมาชา
อ๋อ
จำตากันได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ปีนี้ค่ะเราจัดกันภายใต้แนวคิดโลก Today ค่ะ
ตอนนี้เรา
ครับ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ที่ดีสร้างได้ในวันนี้นะคะ
กำลังมาลงทะเบียนก่อนนะครับลงทะเบียนเข้างาน
ด้วยพวกเราทุกคนค่ะ
เพื่อรับ wristband
จริงแล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานพิเศษสำหรับ
เก่งเก่งเก่งพวกเธอเก่งมาก
ตอนนี้จะถึง
เก่งมากคือเก่งทั้งทำงานเก่งทั้งการเล่นเกมด้วย
จุดลงทะเบียนแล้วครับ เราก็เตรียมคิว อาร์ Code ไว้ให้เขาสแกนครับ
ใหญ่มากอ่ะ เอามาแบ่งด้วยนะ
เพื่อรับ wristband
ให้ด้วยเลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่าสำหรับคนที่จอดรถในลานจอดรถอันนี้เป็น พี สอง นะครับ พี หนึ่ง จะอยู่ด้านนู้นนะครับแล้วก็ พี สาม จะอยู่ถัดไปคนที่จอดรถนะครับระวังในการจอดบางทีเนี่ยไปขวางทางเขาแล้วใส่เบรกมืออย่านะครับถ้ารู้สึกว่ามีรถอยู่ข้างในเนี่ย
ช่วย
พยายามแบบอย่าไปจอดขวางทางเขา
อย่าใช่อย่าจอดขวางถ้าขวางก็ช่วยปลดเบรกมือด้วยนะคะไม่งั้นเราจะเอารถมายกของคุณออกไปเลย
ครับ กดเบรกมือด้วย หมายถึงว่าใช้เนี่ยเหรอใจเอ็นเครนเนี่ยเหรอครับมันยกออกไป
ใช่ยกไปเลยไม่ค่ะเราจะประกาศเราจะประกาศกทแล้วเราก็จะตามหาชื่อจริง
ใช้ ครับ โอ้โห
เราก็จะมาตามหาสาย
ครับผม
อันนั้นโหดร้ายมาก
มาก เราแล้วเราก็จะแบบคุณอันนี้กิตติคุณกทนี้
ครับผม
ใช่ก็จะเสร็จเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือในการจอดรถด้วยจะได้มีเพื่อนๆของเราได้มีทางออกนะครับเวลาที่เขาอาจจะจำเป็นหรือว่าวิ่งเสร็จก่อนเรากลับก่อนเราเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีธุระได้นะครับ
ได้คูปอง เป็นคูปองอาหารครับ
ต้องค่ะและตอนนี้นะคะทุกคนงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่มีคนสำคัญคนนี้
ครับ ใครครับ
คุณแพทย์ประกาศสิทธิ์พรประภาอยู่ที่นี่แล้วค่ะขอเสียงกรี๊ดให้คุณแพทย์หน่อย
เรามีม้าหมุนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นแบบว่าเป็นกิจกรรมนะคะ
ตอนนี้เรา
activity ไฮไลท์เกมนะคะ
จะนำ
ไฮไลท์เลยเพราะว่า
พาสปอร์ตไปหย่อนลงกล่องนะครับ
ถ้าสมมติว่าใครอยากได้
เพื่อชิงรางวัล
ได้เลยนะ อุ้ยบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ใช่แล้วก็ตามจุดต่างๆนะคะ มีสามารถถ่าย มานวดได้เลยนะคะ
ใช่แล้วเมื่อกี้เลยแอบได้ยินเสียงลูกโป่งนะคะโหปลาโป่งนี่เกมเยอะมากนะคะมีปลาโป่งมีปลาเป้ามียิงปืนมีโยนหัว
อ่ะ ไปกันต่อไปกันต่อ อ่ะไหนๆก็เดินผ่านบูธนี้แล้วระบายสีปูนปลาสเตอร์นี่เลยฝึกสมาธิดีมากๆสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่มากันเป็นครอบครัวเนอะมาทั้งน้องๆหนูๆนะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ
วันนี้น่าสนใจเดี๋ยวเรามาสิงตรงนี้ได้เลย
เออแอบดูได้ไหมอ่ะเออเพราะว่าสนใจนี่ค่ะกำลังขมักเขม้นกันอยู่ ติดสติกเกอร์แปะเองได้ตกเองตกแต่งเองด้วย เอากลับบ้านไปด้วย
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นทีมงานบางกอกโคมาสู่ครับ เดี๋ยว เรากำลังจะไปฝากของครับ ไปฝากกระเป๋าก่อน นี่จุดรับฝากของ
ไม่มีเลยค่ะ ต้อง ลองกองอำนวยการฝั่งนู้นลอง เพราะวันนี้เขามีแจกเสื้อฝั่งนู้น เดี๋ยวขอเขียน
อันนี้เป็น pacer จากนมเย็นครับ
จะถ่ายเนี่ย
อันนี้บูธสปอนเซอร์ อันนี้เป็นทีมงานบางกอกโคมาสุครับ ตอนนี้กำลัง จะเข้าจุดเช็คอิน
ขอเชิญประจำ
ตอนนี้เช็คอินแล้วเข้า gate start แล้วครับ
ซ้าย มือนะครับ สิบกิโลไหนสิบกิโลขอเสียงหน่อย ตรงไปได้เลยสิบกิโลนะครับห้ากิโลอย่าพึ่งนะห้ากิโล
ห้ากิโลคุณวอร์มร่างกายต่อไปก่อนใช่
วอร์มไว้ก่อนนะครับ ห้ากิโลเมตร
เตรียมตัวปล่อยตัวครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
สี่สามสองหนึ่ง
ต้นสวัสดีครับ ไปตัวแล้วไปตัวแล้ว โอ้เปิดมาขึ้นเนินเลย โอ้ เปิดมาก็ขึ้นเนินเลย โอ้ย โอ้ย ข้างหน้าเราเป็น pacer ห้าสิบนาที ครับ โอ้เจอคนรู้จักครับ เออ ไม่ไหวปล่อยตัวสี่โมง
ใช่ แดดเปรี้ยงเลย
ปกติซ้อมกันห้าโมงหกโมง
สองทุ่ม ไม่เคยวิ่งเวลา
เอากี่นาทีดีพี่โรจน์ครับ ครับผมสวัสดีครับ สองกิโลผ่าน ตอนนี้อยู่ที่ ห้าหนึ่งศูนย์ โอ้ย เหนื่อย ดื่มน้ำข้างหน้าครับ โอ้ย โอ้ย ขอเดินกินน้ำก่อน โอ้ย หมดแล้ว energy เฮ้ย โอ้ย เนินเยอะเกิน โอ้ย ตั้งแต่กิโลแรก จะสามโลแล้ว มีแต่เนิน โอ้ ไม่ไหวแล้ว สามกิโลผ่าน มีแต่เนิน ตอนนี้ดีหน่อย เริ่มมีทางลงบ้างแล้ว สี่กิโล ผ่าน โอ้ย ขอไปกินน้ำก่อน โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว เดินแป๊บ โอ้ย ไปกันแล้วครับไปกันแล้วครับ มาแล้ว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  ทีมงาน บี เค ซี มาแล้วครับ ไม่ไหวแล้วร้อน
ไม่ไหวโอ้โห
เคยซ้อมตอนห้าโมงครึ่งหกโมง
ครับ
มาวิ่งตอนสี่โมงไม่ไหวแล้ว
เมื่อเช้าผมก็ไปมาเจ็ดแปดโลที่สวนบอล
โอ้ย แล้วดูสนามสิ
ปีที่แล้วฝนตกนะ
โอ้ย ดูดิเนิน ไปก่อนเลยแม็ก
ครับ
โอ้ยขอเดินเล่นเถอะ ที่แน่ๆเราเจอขาแรงแล้วครับ เจอกันทุกงานครับ เอากี่นาทีครับ อันนี้
ยังไม่รู้เลย จะหมดแรงแล้วเนี่ย
ไม่ครับหนึ่งอเลยนะหนึ่งอหญิงเลยนะ
กลับตัวไม่รู้จะโดนแซงหรือเปล่า
ห่างเยอะห่างเยอะ ไปครับไปครับ ไปเรื่อยๆผมจะเดินนะ ไม่ไหวไม่เคยวิ่งตอนสี่โมง
ร้อนเนาะ
ร้อนครับ ไปเลยครับ ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วห้าโลแล้ว อ๋อหนึ่งชายมาแล้วครับอ๋อหนึ่งชาย สู้ๆครับสู้ๆครับ เดี๋ยวอสองครับ ที่สามครับ ก็ข้างหน้า เป็นจุดกลับตัวนะครับ ก็ ประมาณหกโลกว่า นะครับ ตอนนี้อหญิงกลับตัวไปแล้ว ก็เดี๋ยว เรารอ เขากั้นรถนิดนึง แล้วเราค่อยข้ามครับ ปรับตัวแล้วครับตอนนี้ ปรับตัวกันมาแล้ว บี เค ซี สู้ๆครับ บี เค ซี สู้ๆ ทีมงาน บี เค ซี ครับ บางกอกโคบสุไปแล้ว ตอนนี้ก็ เจ็ดกิโลกว่าแล้ว สวัสดีครับ ก็ งานวิ่งอันนี้เป็นงานวิ่งในกลุ่ม เครือบริษัทสยามกลการ เราจัดกันทุกปีครับ บี เค ซี ครับ บี เค ซี สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม มาจากบริษัทอะไรเอ่ย
เอส ซี ดี ครับ
เออ เอ็กซี ดี เอากี่นาทีดีครับวันนี้ หรือวิ่งเรื่อยๆสนุกสนุก โอเคครับ บายครับ ทีมงาน เอ็กซี ดี ครับ ใช่ ก็ checkpoint เป็นหนังยางครับ ปกติ นี่ท่านผู้บริหารของเราครับพี่จี โอ้ เออ ไม่ไหวแล้วเนินเยอะ เนินจะเยอะไปไหน ตอนนี้ผ่านไปแล้วแปดโลครับ ก็เหลืออีก สองกิโล เราจะได้ไปดูคอนเสิร์ตกัน ช่วงเย็นจะมีคอนเสิร์ต พี่บอยพีซเมเกอร์ กับ พี่เบนชลาทิศ ตอนแรกจะเอาพี่มี่มา พี่มี่ป่วยครับ เออ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นู่น
เดี๋ยวเลี้ยวเข้าได้ก่อน
เหมือน feel ไปวิ่ง งาน นาวิกยังไงไม่รู้ ก็ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียง พิธีกรแล้วล่ะ ก็น่าจะใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวอีกนิดเดียวตอนนี้ทางลง ไปครับ ไปกันต่อ สวัสดีครับพี่ ครับ จากบริษัทอะไรเอ่ย
สยามไดกินครับ
สยามไดกิน สู้ๆครับแปดโลแล้ว นิดเดียวนิดเดียว ปีที่แล้วได้มาไหมครับ
ไม่ได้มา
อ๋อ
ปีนี้
โอ้ปีนี้พี่แจ็คพอตเลยครับเขาเปลี่ยนรูทครับ
เดินเยอะกันฮะ
ตอนนี้เรามา รวมกับ นักวิ่งระยะ ห้าโลกับสามโลแล้ว โอ้ย โอ้ย สู้ๆครับ พี่หมีสู้ๆครับ โอ้ย
สิบเคซ้ายไปเลย
ตอนนี้เรากำลังเข้าเส้นชัยแล้วครับ ไปครับสู้ๆครับ
มีคนทำบัตรประชาชนหล่นหายนะครับคนไหนทำบัตรประชาชนหล่นหายรับได้ที่กองอำนวยการนะครับคนไหนทำบัตรประชาชนหล่นหายรับได้ที่กองอำนวยการ
เข้าเส้นแล้ว
คุณปราโมทนะคะคุณปราโมทบัตรประชาชนน่าจะอยู่ที่ตกหายนะคะคุณปราโมทไปรับบัตรประชาชนได้ที่
ครับ ใช่ครับ
โอ้
กองอำนวยการทาง ด้านขวามือของเวทีนะคะ
เข้าเส้นชัยแล้ว
ครับ
คุณปราโมทนะคะนามสกุลสอเสือค่ะ คุณปราโมทสอจุดนะคะ
คุณปราโมทสอเสือ
คุณปราโมทสอเสือค่ะ
เหนื่อย
รับบัตรประชาชนคืนได้ที่กองอำนวยการทางด้านขวามือของเวทีนะคะ
ตอนนี้รับเหรียญครับ
อุ้ยตอนนี้หมีกำลังจะวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วครับพวก
ขอบคุณครับ
หมีเนยผอมมากมาค่ะเราต้อง
เรา หมีผอมมาก
เหมือนปีที่แล้วก็มานะ
หุ่นดีนะหมีเพรียวมาก
มาเข้ามาเข้ามาเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัยแล้วศูนย์สองสามสี่
ย
ที่หนึ่งก็ว่าครับเวลาเท่าไหร่
ยอดเยี่ยมมากนะครับมีโอกาสลุ้นรางวัลแฟนซีด้วยนะครับ
อ๋อยินดีนะครับ
เข้าเส้นชัยแล้วยินดีด้วยนะครับโชคดีครับ
ยินดีด้วยทุกคนอย่าลืมไปดื่มน้ำนะคะ มีสปอนเซอร์มีน้ำสิงนะคะ
โอ้ยตอนนี้สิบกิโลเข้าสู่เส้นชัยมาเป็นคู่ดูร่าเริงนะครับ อันนี้ไม่ธรรมดานะครับเริ่มเข้าเส้นชัยเข้าเส้นชัยเสร็จแล้วเอาคูปองไปทานอาหารได้เลยนะครับเมนูทั้งอาหารคาวอาหารหวานมากมายฟู้ดทรัคก็มีนะครับสามารถ
เดี๋ยว ขอไปรับสปอนเซอร์ก่อนครับ
มีเกมเยอะมาก มีทั้งเกมมีทั้ง activity booth นะคะ แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ที่สำคัญน้องเห็นพี่หลายๆท่านเนี่ยนะคะกำลังทาน
หุยตายแล้วดูที่เจอใคร
อันนี้ไลฟ์สดเหรอคะ หรือว่ายังไง
เปล่า
อ๋อถ่ายคลิปเหรอเฮ้ยจริงเหรอ
เอาไว้ลงช่องเอาไว้ลงช่อง จริงครับ แล้วมาพี่
อันนี้สิบโลใช่ไหม หนูห้าโล
โอ้
ให้ก่อนเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ตัวนะคะว่า
ไปหาของกินครับไปหาของกิน
ได้รางวัลไม้แดงใช่ค่ะแล้วก็
ไอติมของติงติงเอิร์ธนะคะที่ที่ทานไปเนาะมันจะมีแบบว่าที่ไม้เนี่ยมีสีแดง
เออ ใช่ ต้องให้มาแสดงตัวนะคะที่จุดกองอำนวยการถ้าสมมุติว่า
ไม่มา
ไม่มาสละสิทธิ์จาก
ไม่อร่อยเลยครับ
ก่อนเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหรือห้าโมงสี่สิบห้านาที
แซ่บแซ่บ
พี่บอกว่ายืนอยู่
นี่รอยติมครับ
ขอแค่มา
ต่อคิว
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะทานไอศกรีมแล้ว
ไอติม หลังวิ่ง
หวานอร่อยไหมคะ หน้าหนูหรือว่าไอศกรีมคะ สองอย่างเล่นกัน ไป ถ่ายรูปรวมใจกับทีมงานง่ายมากๆค่ะเพียงแค่ถ่ายรูปคุณนะคะ
สายไหมครับ
หรือว่าถ่ายรูปภายในงานค่ะพร้อมกับติดแฮชแท็กนะคะว่า SMG Family Fest ค่ะ เปิดเป็นสาธารณะด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็จะได้ของรางวัลนะคะค่ะภายในงานเลยง่ายๆสำหรับท่านไหนที่มีพาสปอร์ต lucky draw ในมือนี่หน้าตาแบบนี้เหมือนที่น้องนิวถือเนาะย้ำเลยนะคะ รีบไปหย่อนนะคะที่กล่องที่จุดอำนวยการค่ะ เราจะปิดรับนะคะในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้า
เนื้อคู่ฉันยังไม่เกิด สักที และดูมันยังไม่มีวี่แววจะพบเธอไม่รู้ว่านานเท่าไหรแต่ฉันนั้นจะได้เจอเจอกับเธอคนที่ฉันรอเฝ้ารอทุกคืนทุกวัน มาหลายปีถามใครที่มีวิธีเพื่อเราจะพบใครสักคนที่เป็นเหมือนเราที่เหงาหัวใจไม่ต่างกับฉันแต่มัน